ในการวาด1 ปีกับ 4 เดือน งบประมาณทั้งสิ้น 10 ล้านบาทด้วยกันนะคะ แล้วก็มีอาจารย์ปรีชาเถาทองศิลปินแห่งชาติเป็นผู้ออกแบบ
แสดงว่าข้างในต้องสวยมากๆแน่ๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพาเด็กๆกันไปเลยดีกว่าเนาะ
ค่ะเดี๋ยวเราให้เด็กๆเข้าไปข้างในแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป ถวายความเคารพนะคะ พระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ
เด็กๆพร้อมที่จะไปเจอในหลวงกันหรือยังคะพร้อมยัง แล้วค่ะถ้าพร้อมแล้วถ้าอย่างนั้นกลับหลังหันเลยค่ะโอ้โหช้างพร้อมมากๆ เด็กๆเดินเข้าไปเลย
ค่ะ
เชิญเลยค่ะว้าว
นะคะโค้งก็ได้
เดี๋ยวพี่ออนจะนับ 1 2 3นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำความเคารพพร้อมกันนะ
คำนับ
1 2 3แล้วก็ด้านในนี้
ค่ะ เรานี้จัดแสดงภาพวาดนะคะ เดี๋ยวเราออกไปชมด้านนอกนะคะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากทางด้านไหนก่อนดีนะคะ
กลุ่มภาพแรก ค่ะเริ่มจากทางด้านนี้นะคะ เป็นกลุ่มภาพแรกค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะเดินตามพี่กบมาเลยค่ะเด็กๆเดินมา
มาลูกมา
เดินมาเลย เลี้ยวขวาเลย
เลี้ยวขวาเลยค่ะเด็กๆไปแล้วก็มองตรงนู้นนะคะซ้ายมือ
ภาพแรกตรงนี้ใช่ไหมคะพี่กบ
ใช่ค่ะภาพแรกตรงนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้กลุ่มภาพแรกนะคะ จะเป็นเรื่องของการสร้างอาณาจักรนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะข้างล่าง ภาพของ
รูปข้างล่างภาพข้างล่าง
รูปข้างล่างนะคะภาพข้างล่างเป็นภาพของพ่อขุนผาเมืองนะคะ พระองค์ทรงอภิเษกพ่อขุนบางกลางหาวขึ้นเป็นพ่อขุนผู้แรกของกรุงสุโขทัยนะคะ มีนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะ ส่วนด้านบนนะคะที่เห็นมีหลักศิลาจารึกนะคะ จะเป็นพ่อขุนรามคำแหงนะคะ พระองค์ทรงคิดประดิษฐ์ลายสือไทยขึ้นในปีพุทธศักราช 1826 นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ด้านตรงกลางนี้จะเป็นอาณาจักรอยุธยานะคะ ที่มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา
โอ้ใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ค่ะก่อสร้างโดยพระเจ้าอู่ทองนะคะเด็กๆมาเลยลูกมา
เด็กๆเดินตามมาด้วยค่ะ
เราเดินไปดูเรื่อยๆนะคะตาม
เดินตามมาด้วยสังเกตดูด้วยนะคะ
แล้วก็ในสมัยนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรอะไรก็ตามนะคะ จะมีพระพุทธศาสนานะคะ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ
ค่ะ
อย่างภาพด้านล่างก็จะเป็นพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชนะคะ จะเห็นว่าเราเริ่มมีการ
หยุดก่อนแป๊บหนึ
หนูดูนะคะนี่เรามีสงครามครั้งแรกนะคะหลังจากที่เราตั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีหนูมองข้างบนนะลูกเห็นช้างไหมคะ
่ง ค่ะ ชี้ข้างบนหน่อยค่ะชี้ข้างบนหน่อยดูซิ
เห็นไหมคะช้างนะคะ
อ๋อ
ช้างสี่ช้างนะคะ ที่เราเรียกช้างเป็นช้างเนื่องจากว่าช้างที่อยู่ในป่านะคะ เราจะเรียกเป็นตัว แต่เมื่อเราจับเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะฝึกก็จะเรียกเป็นเชือก
ค่ะ อ๋อ
แต่เมื่อมาทำเหมือนรับราชการอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาอย่างเงี้ยก็จะเรียกเป็นช้างเป็นช้างหนึ่งช้างหรือว่าม้าหนึ่งม้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในสมัยอยุธยาตอนต้นเราก็จะมีการ แบ่งราชการทัพเนี่ยออกเป็นสี่เหล่าละแบ่งทหารออกเป็นสี่เหล่าด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นเหล่าราบคือคนเดินเท้านะคะ ที่เห็นเดินนำอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เหล่ารถ แล้วก็เหล่าม้าแล้วก็เหล่าช้าง
ก็คือแบ่งให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับการศึก
ใช่แล้ว ภาพตรงกลางนี้นะคะ ดูก่อนเห็นไหมคะ สมเด็จพระนเรศวรทรงประกาศอิสรภาพนะคะ
อยู่ตรงไหนคะชี้ค่ะอยู่ตรงไหนลูกอยู่ตรงไหนคะ
เห็นไหมคะ สมเด็จพระนเรศวรประกาศอิสรภาพเห็นไหมคะ
อยู่ด้านนู้นหนูด้านบนนู้นนะคะ
ทรงหลั่งพระเต้าทักษิโนทกนะคะลงเหนือปัตตภีที่เมืองแคลงนะคะในปีพุทธศักราช 2127 นะคะประกาศว่าจากนี้สืบไปนะคะไทยกับหงสาวดีจะไม่เป็นแผ่นดินเดียวกันแล้วนะคะ
อืม
อันนี้นะคะหลังจากนั้นในปีพุทธศักราช 2135 นะคะ ก็เกิดการทำยุทธหัตถี
ค่ะ
ค่ะระหว่างสมเด็จพระนเรศวรกับสมเด็จพระมหาอุปราชานะคะซึ่งวันกองทัพไทยวันที่ 18 มกราคมนะคะก็คือวันที่พระองค์ทรงกระทำยุทธหัตถีนะคะ เด็กๆดูช้างสี่ช้างนั้นนะคะที่กำลังทำยุทธหัตถีกันทราบไหมคะว่าตัวไหนเป็นก้านกล้วย ดูสิคะดูตัวแรกก่อนนะคะตัวแรกนั่นคือเจ้าพระยาประพงศาวดีนะคะดูได้จากเท้าหลังของช้างนะคะจะยันต่อพุทราไว้นะคะ
ออมสินดูก่อนค่ะ
ช้างเก่งใช่ค่ะแล้วดูซิมีรูปจระเข้ด้วยรู้ไหมคะว่าอะไร
ช้างเก่ง ไหนไหนจระเข้อยู่ไหนคะชี้ครับ
ดูซิ
ชี้จระเข้อยู่ไหนทำไมถึงมีจระเข้คะพี่กบ
มีจระเข้เนื่องจากว่าสมเด็จพระนเรศวรนะคะพระองค์ทรงพระสุบินก่อนที่จะมากระทำยุทธหัตถีนะคะว่าเดินฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวกรากไปจนเจอจระเข้ยักษ์แต่ว่าพระองค์สามารถที่จะสังหารได้ด้วยตัวของพระองค์เองนะคะ
อืม
ภาพต่อไปอยู่ในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์แล้วนะคะ
อ่า
แต่ก่อนจะถึง
โอ้รูปนี้รูปใหญ่เลยอันนี้ป่ะคะ
อันนี้จะอยู่ในสมัยพระเจ้าปราสาททองนะคะวัดชัยวัฒนารามที่อยุธยาจะเห็นว่ามีราชทูตจากฝรั่งเศสนะคะเข้าเฝ้าพระองค์นะคะ โดย ทูตของฝรั่งเศสนะคะมีชื่อว่าเชอวาลีเดอโชมอง
อืม
นะคะเข้าเฝ้าสมเด็จพระนารายณ์นะคะในปีพุทธศักราช
ค่ะ
2228 นี่นะคะจะเป็นตอนที่คณะทูตของไทยนะคะเข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยที่ 14 ที่พระราชวังแวร์ซายนะคะโดยมีพระวิสุทธิสุนทรหรือเจ้าพระยาโกษาปานนะคะเป็นหัวหน้าคณะทูตนะคะจะเห็นว่ามีการใส่ชุดเหมือนคลุยนะคะซึ่ง
ค่ะ อืม
สันนิษฐานนะคะในพงศาวดารเขียนว่าสันนิษฐานว่าชุดคลุยนะคะจะมาจากการที่ เจ้าพระยาโกษาปานเนี่ยเข้าเฝ้า
อ๋อ
พระเจ้าหลุยที่ 14 นะคะแล้วก็ที่จะเห็นเหมือนหมวกนะคะที่เป็นกลวยนั่นนะคะเราเรียกว่าล้อมพอกนะคะ อันนี้จะเป็นการเสียกรุงครั้งที่2นะคะในแผ่นดินของสมเด็จพระเจ้าเอกทัตนะคะ ในปีพุทธศักราช 2310 นะคะ แต่ว่าเรายังโชคดีอยู่นะคะเนื่องจากว่าเรามี สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะซึ่งพระองค์นั้นนำทหารนะคะ500 คนเนี่ยตีฝาวงล้อมออกไปก่อนที่เราจะเสียกรุงนะคะแล้วก็
อ๋อ
สามารถที่จะกอบกู้เอกราชได้ภายใน8 เดือนเองหลังจากเสียกรุงใช่ค่ะ
ไปช่วยอีกทีหนึ่ง อ่า ค่ะมา
เด็กๆมาดูสงครามเก้าทัพเร็ว
นี่
เร็ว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 
ใกล้แล้วตอนนี้อยู่ที
อัน่นี้อยู่ที่ทุ่งลาดหญ้าจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อ้าวเร็ว อันนี้นะคะพม่าส่งทัพมานะคะ9ทัพ5เส้นทางนะคะตั้งแต่เหนือจรดใต้เลยนะคะแต่ที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นที่ทุ่งลาดหญ้านะคะ
ค่ะ
พม่ามีไพร่พลทั้งสิ้น 144,000 คนในขณะที่ไทยมีแค่ 70,000 คน
ค่ะ
สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถกรมพระราชวังบวรสถานมงคลเนี่ยท่านออกอุบายนะคะให้ใช้ลูกกระสุนปืนจากไม้เนี่ยยิงเข้าไปในป้อมพม่านะคะแล้วก็ตอนกลางคืนด้วยความที่ไทยมีคนน้อยกว่าเนี่ยพระองค์ก็ให้ทหารออกจากค่ายในเวลากลางคืนพอตอนเช้าก็เดินทัพเข้าไปใหม่เหมือนกับว่าส่งทหารเข้าไปหนุนอยู่ตลอด อันนี้เราจะเข้าสู่ในช่วงสมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่5แล้วนะคะ
ค่ะ
รัชกาลที่4พระองค์ทรงนำภาษาอังกฤษเข้ามา สอนในพระบรมมหาราชวังเป็นครั้งแรกนะคะแล้วก็มีการขุดลอกคูคลองสร้างถนนนะคะขึ้นหลายๆสายในพระนครนะคะ
ก็ดูเจริญขึ้นแล้ว
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ภาพด้านบนเห็นเรือรบไหมคะเด็กๆ
เห็นเรือด้านบนไหมคะมีทะเล
เห็นเรือไหมคะ
เห็นไหมคะ
เห็นเรือไหมเอ่ยอันนั้นนะคะเป็นเรือของฝรั่งเศสนะคะส่งมาปิดปากอ่าวไทยนะคะเนื่องจากว่าต้องการ ดินแดนทางฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงหรือคือประเทศลาวนะคะใน พุทธศักราช 2436 ที่เราเรียกว่าวิกฤตการณ์รศ 112 นะคะ แล้วไทยเนี่ยก็ใช้ปืนเสือหมอบจากป้อมพระจุลเนี่ยยิงไปโดนเรือรบเขาจม
อือฮึ
ปรากฏว่าเขาคิดค่าปรับเรานะคะเป็นเงิน3ล้านฟรังด้วยกัน หลังจากนั้นนะคะรัชกาลที่5พระองค์ก็เลยออกประพาสยุโรปเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีนะคะ เอาช้างมาดูภาพกลุ่มภาพสุดท้ายแล้วลูกมา
ภาพสุดท้ายแล้วค่ะ
อันนี้แล้วก็ส่วนรัชกาลที่6นะคะพระองค์ก็ทรงนำกิจการลูกเสือค่ะเข้ามาในประเทศไทยนะคะเป็นประเทศที่3ของโลกนะคะประเทศแรกคืออังกฤษแล้วก็ประเทศที่2คือสหรัฐอเมริกานะคะนอกจากนั้นก็ยังมีการตราพระราชบัญญัติการประถมศึกษา นะคะแล้วก็ภาพของรัชกาลที่8เราเลือกวาดตอนที่เสด็จเยือนสำเพ็ง
อืม
เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยเกิดกรณีพิพาทระหว่างชาวไทยกับชาวจีน
ค่ะ
นะคะก็มีกบฏอ้างยี่อะไรเงี้ยค่ะท่านก็เสด็จไปแสดงให้เห็นว่า ทุกๆคนบนผืนแผ่นดินไทยเนี่ยมีความสำคัญเท่าๆกันนะคะแล้วก็ภาพด้านล่างก็จะเป็นภาพในหลวงนะคะ ก็จะมีพระเทพค่ะเสด็จ
เป็นพระราชกรณียกิจนะ
ใช่เสด็จเยือนถิ่นทุรกันดารนะคะแล้วก็จะมีพระเทพอุ้มตัวอะไรอยู่หนูรู้ไหมลูกเห็นไหม
นี่ดูน้องช้างดู
ดูสิ พระเทพอุ้มตัวอะไรอยู่คะเหมือนจิงโจ้เลย เหมือนจิงโจ้เลย นะคะ แต่เป็นเนื้อทรายทรงอุ้มเนื้อทรายอยู่นะคะสำหรับในคำภาพก็จะมีเนื้อหารายละเอียดนะคะประมาณเท่านี้
ค่ะ นี่ก็คือความเป็นมานะคะทั้งหมด 10 ภาพด้วยกันวันนี้เด็กๆได้ความรู้เยอะแยะเลยทีเดียวนะคะอีกหนึ่งภารกิจของเราในวันนี้ค่ะเด็กๆพร้อมหรือเปล่าวันนี้เนี่ยชมไปหมดแล้วนะคะในแต่ละเหตุการณ์แล้วก็เห็นทหารหลากหลายเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวพี่ออนจะให้น้องๆนะคะปั้นดินน้ำมันเป็นรูปต่างๆแล้วก็ทำในเวลาจำกัดด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าฝีมือน้องๆจะออกมาเป็นยังไงกันบ้างไปเลยค่ะ ถึงเวลาที่น้องๆจะต้องปฏิบัติภารกิจอีกหนึ่งภารกิจสำหรับวันนี้แล้วนะคะอุปกรณ์ของเราก็พร้อมแล้วพี่ออนจะให้น้องๆค่ะจะให้เด็กๆรวมไปถึงคุณแม่นะคะได้ลงมือปั้นจำลองเหตุการณ์กองทัพที่น้องๆได้ชมมาตลอดทั้งวันเลย กองทัพของเรามีอะไรกันบ้างน้องช้างมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะ มีตัวอะไรบ้างคะ มีตัวอะไรบ้างเร็วติ๊กตอกติ๊กตอกตัวอะไรบ้าง มีช้างมีอะไรคะน้องออมสินมีตัวอะไรคะ มีม้าแล้วก็น้องไอซ์มีอะไรคะที่เห็น
มีต้นไม้
มีต้นไม้ มีทหารมีดาบน้องเด็กๆปั้นได้เลยเต็มที่พี่ออนให้เวลา 20 นาทีต่อจากนี้ค่ะเดี๋ยวคุณครูแจงแล้วก็พี่กบจะมาให้คะแนนน้องๆพร้อมกับพี่ออนกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับตอนนี้เด็กๆพร้อมลงมือหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
คุณแม่พร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ คุณแม่ก็พร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย โอ้โตอนนี้น้องๆค่ะ ปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าเราต้องมาดูกันก่อนนะว่าน้องๆเนี่ยปั้นออกมาเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากทางด้านนี้ก่อนเลยค่ะ น้องไอซ์ น้องไอซ์ปั้นอะไรบ้างลูกลองชี้ให้ดูซิ
ปั้นประตูปั้นช้างปั้นทหาร
โอ้ ปั้นประตู ปั้นช้าง ปั้นทหาร มีเรือด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีต้นไม้ด้วย แสดงว่าน้องจำได้เลยว่า ไปดูมาแล้วเนี่ย ปั้นออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่เดี๋ยวถามพี่กบนิดนึงว่าออกมาภาพเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร ปั้นออกมารูปแบบเป็นยังไงบ้างคะ
สวยค่ะ มีความตั้งใจดีมากปั้นประตูนี่สงสัยจะเมืองจันทบุรีแน่ๆเลยเนาะ
สีสันสดใสเลยทีเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ เวลานี้เดียวปั้นได้เลยค่ะ
แสดงว่าฝีมือดีเลย นะคะ เดี๋ยวมาถึงคุณครูแจงกันบ้างค่ะ มาดูของน้องไอซ์นิดนึงแล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะก็ปั้นออกมาได้สมจริงนะคะสมจริงแล้วก็สวยงามมากค่ะ
ปรบมือกับน้องไอซ์หน่อยค่ะ เก่งมากๆ สีสันสวยงาม มาดูของน้องออมสินกันบ้างค่ะ น้องออมสินหนูปั้นอะไรบ้างลูกบอกพี่ออนสิ
ต้นไม้เรือ
อ๋อนี่มีต้นไม้มีดอกไม้ด้วย
มีช้าง
มีเรือมีช้าง อันไหนอันไหนช้างลูก โอ้โห งวงช้างอันเบ้อเริ่มเลยนะ แล้วมีอะไรอีกคะ แอบเห็นข้างหน้าอันนั้นอะไร
มีปืน
มีปืนใหญ่ โอ้โห เป็นไงบ้างคะพี่กบของน้อง
อันนี้น้องอาจจะปั้นน้อยกว่าคนอื่นแต่ว่าเก็บรายละเอียดได้ดีนะคะ
ออมสิน ค่ะ
ปั้นได้โอเคดีค่ะ
ก็มี ปืนใหญ่ด้วยเนาะมีช้างมีเรือด้วยนะ
มีปืนใหญ่ด้วยเก็บรายละเอียดได้ค่ะก็ได้รายละเอียดครบดีที่เท่าที่ไปดูมานะคะ
ค่ะ คุณครูแจ้งค่ะ
ค่ะก็ถือว่ามีครบนะคะตามอาวุธที่ใช้ในการสู้รบใช่ไหมคะก็มีทหาร
มีปืน
มีปืนนะคะแล้วก็มีเรือรบด้วยนะคะมีต้นไม้ค่ะสวยงามค่ะ
ค่ะ ค่ะ มีพาหนะในสมัยนู้นด้วยนั่นก็คือช้างนั่นเองนะคะอ้าวน้องออมสินก็เก่งไม่แพ้กันปรบมือค่ะ เยี่ยมเลย มาดูหนุ่มน้อยของเราในนี้กันบ้างดีกว่า น้องช้างเป็นไงบ้างลูก โอ้โห จัดเต็มจริงๆเลย ดูเหมือนว่ากระดาษจะไม่พอซะแล้ว มีอะไรบ้างครับ น้องช้างบอกพี่ออนหน่อยสิ
มีต้นไม้
ครับผมแล้วก็
มีดอกไม้ มีต้นไม้
ครับผม
มีดอกไม้ มีต้นไม้
โอ้ มีดอกไม้ด้วยเหรอลูก อันนี้อะไรครับ
เจ้าตากครับ
พระเจ้าตากแล้วนี่โอ้ พระเจ้าตากถืออะไรลูก
ถือดาบครับ
อ๋อ นี่ดาบเหรอครับดาบดูสั้นไปนิดนึงนะ แล้วก็มีอะไรอีกด้านหน้า อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ขี่อะไรอยู่เอ่ย
ช้างครับช้างครับ
ตัวอะไรครับ อ๋อ นี่ถ้าไม่บอกนี่นึกไม่ออกเลยว่าช้าง อันนี้ช้าง แล้วลูกๆนี่อะไรคะ ลูกๆเล็กๆเนี่ย
ลูกปืนครับ
ลูกปืน โอ้โห
ลูกปืนใหญ่
เรียกได้ว่าจินตนาการเนี่ยล้ำเลยทีเดียวนะ มีทุกอย่างในแผ่นเดียวเลย ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยน้องช้างพี่กบเป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็เก็บรายละเอียดได้เยอะดีนะคะ